แต่คิดว่าฉันไม่รู้นะ ว่าเธอเป็นคนยังไง เจอผู้ชายคนไหนก็หว่านเสน่ห์เข้าไปทั่วสามีเธอเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้นะ
แล้วไง
แล้วแกคิดว่า พี่ทิวรู้เรื่องนี้ไหม
ตัวพี่ทิวเองกับคุณอุษาเนี่ยเขาเป็นคนมีชื่อเสียงที่อำเภอนี้มากนะเว้ย อีกอย่างตัวหมอเมธิตเอง เขาก็ชื่อเสียงดีอนาคตไกล ว่ากันว่าน่าจะได้เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลเลยด้วยซ้ำ แล้วพอทั้ง3คนเขามีชื่อเสียง มากขนาดนี้ ข่าวลือเรื่องนี้มันก็เลยดังมาก ซุบซิบกันทั้งอำเภอ
ที่มันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย ทำไมพี่ทิวไม่เคยเล่าให้ฉันฟังเลยวะ ฉันเคยถามพี่ทิวนะ ว่าเขารู้สึกยังไง แต่เขาก็ตอบสั้นๆว่า เขาเชื่อใจคุณอุษา แต่ฉันว่า มันเป็นการรับหน้าแทนภรรยาตัวเองมากกว่าวะ พี่ทิวรักผู้หญิงคนนี้มากเกิน มากจน ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ยกโทษให้ได้เสมอ เขาแอบมีคนอื่นใช่ไหม
ไอ้เทียน แกอย่าพูดแบบนี้นะเว้ย อุตสาเนี่ย เขาเป็นคนน่ารัก แล้วเวลาใครเห็น ก็อยากอยู่ใกล้กันทั้งนั้นแหละ ชีวิตพี่นะเว้ยเทียน มีความหมายขึ้นมาก็เพราะเขา พี่ขอแค่เขาอยู่กับพี่ ไม่ต้องไปไหน พี่ก็พอใจแล้วเทียน เทียน แกรับปากพี่ได้ไหม ถ้าเกิดอะไรขึ้นมา แกต้องเป็นคนดูแลอุษา แทนพี่ รับปากพี่สิเทียน
ฉันไม่เคยเห็นพี่ทิวเมาหนักขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลย หลังจากวันนั้น เขาก็ไม่เคยเล่าเรื่องที่ทะเลาะกับคุณอุษาให้ฉันฟังอีก ฉันก็เลยคิดว่า เรื่องมันจบไปแล้ว
ก็เพราะว่าพี่ทิวเขาเป็นสุภาพบุรุษมากนะสิ เขาก็เลยไม่อยากพูดเรื่องไม่ดีของภรรยาเขาให้คนอื่นฟัง ทั้งที่ตัวเขาเองรู้อยู่เต็มอกว่าภรรยาของเขานอกใจไปมีคนอื่น ทีนี้แกเข้าใจฉันหรือยัง ว่าทำไมฉันถึงไม่ตัดประเด็นเรื่องชู้สาวออกไป
นี่แก กำลังจะบอกฉันว่า
เราอาจจะมีผู้ต้องสงสัยเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งราย แกว่าเป็นไปได้ไหมว่า หมอเมธิต จะร่วมมือกับคุณอุษา เพื่อฆ่าพี่ทิว
แล้วถ้าหมอ เป็นชู้กับคุณอุษาจริงๆ ทำไมถึงต้องทำร้ายคุณอุษาปางตายขนาดนั้นด้วยวะ
ก็ไม่รู้สิ มันอาจจะอยู่เหนือการควบคุม อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น ฆาตกรรมที่เกิดจากแรงจูงใจ หญิงร้ายชายชั่ว มันก็มีให้เห็นไม่ใช่เหรอ
ชีวิต เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วไม่ใช่เหรอ แกยังไม่ลืมเหรอ
แต่มันก็เป็นเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นไม่ใช่เหรอ
ต้องค้นให้ลึกแค่ไหนให้ลึกเท่าไร